สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนรับของฟรีชนิดกันนะ จะเป็นน้องแมวสีน้ำเงินค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ โดยการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องเข้าไปรับผ่าน map ค่ะ เขาจะมีการเริ่มแจกนะคะ ในตอนเที่ยงคืนของวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะคะ โดยจำนวนที่แจกนะคะ จะแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ เขานะคะจะมีเงื่อนไขในการรับของฟรีนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นเกม Tycoon นะคะ แล้วก็เก็บเป็นลูกแมวค่ะ ให้ได้ 1,000 ตัวนะคะ ก็คือเป็นการซื้อลูกแมวนะคะ ซื้อไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบ 1,000 ตัวนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีชื่อ Kitten Tycoon นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นลูกศรค่ะ ทุกคนนะคะสามารถเดินตามลูกศรได้เลยนะ ทางเกมเนี่ยเขาจะสอนเราค่ะว่าเรานะคะจะต้องเดินไปตรงไหนบ้างนะ อย่างปุ่มสีฟ้าที่เราเหยียบอยู่นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับซื้อแมวค่ะ และก็ปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นปุ่ม auto play นั่นเองค่ะ ลูกแมวนะคะ เขาจะให้เป็นลูกกลมๆเรามาค่ะ ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถ merge ได้นะคะ ลูกกลมๆของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีอื่นค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องเอาลูกกลมๆตรงนี้เนี่ยมาที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะมาเหยียบค่ะ แล้วลูกกลมๆนะคะเขาเนี่ยก็จะเข้าไปที่เครื่องนะคะ แล้วก็จะมีเงินเนี่ยผลิตมาให้เราค่ะทำแบบนี้วนไปนะคะ เก็บเงินเนี่ยจากเครื่องตรงนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็เอาเงินไปซื้อลูกแมวเพิ่มค่ะ โดยเราแนะนำนะคะ ปุ่มตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่ม Auto Play ค่ะ ก็คือมันจะมีตัวโคลนของเรานะคะ ไปช่วยเราเล่นค่ะ ทุกคนนะคะสามารถยืน AFK ได้ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น Obby นะคะ เป็นปุ่มสีม่วงค่ะ พอเรานะคะเดินมาเนี่ยมันก็จะ teleport เรานะคะมาที่ Obby นั่นเองค่ะ Obby ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเนี่ยเล่นไปนะคะจนถึงปลายทางเราเนี่ยจะได้เป็นเงินคูณ 2 มาด้วยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีเวลาสั้นๆนะคะ ให้เราเนี่ยได้รับเงินคูณ 2 ค่ะ ให้ทุกคนนะคะทำแบบนี้วนไปนะ ไปยืนตรง auto play ค่ะ ให้ตัวโคลนของเรานะคะเขาเล่นไปเรื่อยค่ะ แล้วเรานะคะก็มาเล่น obby นะคะ เพื่อให้ได้เงินคูณ 2 นั่นเองค่ะจะสังเกตได้ว่าที่ปุ่มด้านล่างนะคะ ที่มันเป็นปุ่มสีเขียวเนี่ยเขาจะมีตัวเลขคูณ 2 ขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเล่น obby เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะในทุกๆ 2 นาทีเนี่ยมันจะมีลูกแมวนะคะ เป็นลูกแมวฟรีให้เราค่ะ ด้านบนนะคะ เขาจะมีจำนวนวินาทีบอกอยู่นะ ทุกๆ 2 นาทีเนี่ยเราจะได้รับลูกแมวฟรีนั่นเองค่ะ มันก็จะมีลูกแมวเนี่ยโผล่มาที่กลางพื้นแบบตะกี้นี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะทำแบบนี้วนไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเกมเนี่ยเขาจะเริ่มนับลูกแมวนะคะ ที่เราเนี่ยซื้อมานะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 2 สิงหาคมนี้ค่ะ อย่าลืมด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการนับแมวนะคะ มันจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะทางด้านข้างเนี่ยเขาจะมีป้ายนะคะ บอกเราอยู่ค่ะว่าน้องแมวตอนนี้นะคะ เรามีกี่ตัวแล้วค่ะ พอถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยทำเพิ่มไปนะคะอีก 1,000 ตัวค่ะ นับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำมาแล้ว 30 ตัวนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่นับนะ มันจะเริ่มนับใหม่เนี่ยที่ตัวถัดไปนั่นเองนะคะ เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 2 สิงหาคมนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงนี้นะ ยังไงเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องเป็น 5,000 คนแรกนะคะ ที่ทำ quest สำเร็จค่ะ คือซื้อน้องแมวเนี่ยครบ 1,000 ตัวนะคะ เป็น 5,000 คนแรกที่ทำสำเร็จค่ะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็เพียงนี้ค่ะ ยังไงนะคะเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ